ยินดีต้อนรับสู่มุมมองต่างครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนสนใจนะครับ บทสรุปของความขัดแย้ง ระหว่างคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย กับครอบครัวเชื่อมจิต หรือที่เรารู้จักกันผ่านเพจนิรมิตเทวาจุติ ซึ่งดูเหมือนว่าเรื่องราวต่างๆ มันจะยุติลงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อพิพาททางกฎหมายที่ดำเนินมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะคลี่คลายลงแล้วนะคะ แต่ว่าคำถามสำคัญที่เราอยากจะชวนคิดชวนคุยกันวันนี้ก็คือว่าไอ้จุดสิ้นสุดของเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการปรับความเข้าใจกันด้วยดีจริง ๆ หรือว่ามันเป็นแค่การยุติคดีตามเงื่อนไข ที่เกิดขึ้นภายใต้กระบวนการทางกฎหมายเป็นหลักมากกว่ากันค่ะ คือสองคำนี้มันมีความหมายต่างกันอยู่นะคะ ปรับความเข้าใจเนี่ยมันจะสื่อถึงการคืนดีกันจริง ๆ การแก้ความรู้สึกบาดหมางกันไปเลย แต่ว่ายุติคดีตามเงื่อนไขเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่การตกลงในทางปฏิบัติ เพื่อให้เรื่องทางกฎหมายมันจบๆไปเท่านั้นเอง
ถูกต้องเลยครับ คือเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยเราก็จะอ้างอิงจากข้อมูลที่ทั้งสองฝ่ายเขาสื่อสารออกมานะครับ รวมถึงข้อมูลต่างๆ ที่ปรากฏในพื้นที่สาธารณะด้วยผมจะนำเสนอในมุมที่ว่า แม้ว่ามันจะมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะ แต่ผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันสะท้อนและเห็นถึงความเข้าใจอันดี แล้วก็ความตั้งใจร่วมกันที่จะยุติความบาดหมางนี้อย่างแท้จริงครับ
ส่วนดิฉันนะคะก็จะชวนมองในอีกมุมหนึ่งค่ะ โดยจะให้น้ำหนักไปในทางที่ว่า ลักษณะของการยุติข้อพิพาทครั้งนี้เนี่ยมันมีเค้าลางของการเป็นผลมาจากการเจรจาต่อรอง ภายใต้เงื่อนไขทางกฎหมายที่ค่อนข้างเข้มข้น มากกว่าที่จะเป็นการปรับความเข้าใจกันด้วยใจจริงอย่างที่อาจจะถูกนำเสนอออกมาสู่สาธารณะนะคะ
ครับสำหรับผมแล้วเนี่ยจุดยืนค่อนข้างชัดเจนนะครับว่านี่คือการปรับความเข้าใจกันด้วยดีสิ่งที่สนับสนุนมุมมองนี้มากที่สุดเลยก็คือแถลงการอย่างเป็นทางการจากเพจนิรมิตเทวาจุติเอง ซึ่งเขาเป็นคู่กรณีโดยตรงเลยนะครับ ข้อความเขาระบุชัดเจนเลยว่าพ่อนกแม่นกกับคุณหนุ่มกรรชัยได้ปรับความเข้าใจกันโดยดีแล้ว โดยพูดคุยเจรจาผ่านทนายความของแต่ละฝ่ายนะครับ อันนี้คือการยอมรับจากฝั่งเขาเองเลย ไม่ใช่การตีความจากคนนอก นอกจากนั้นเนี่ยการที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะไม่กล่าวพาดพิงให้เสียหายกันอีกต่อไป และที่สำคัญที่สุดเลย คือการยุติคดีความทั้งหมด ทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางอาญาที่มีต่อกัน อันนี้มาแสดงถึงเจตนาที่ต้องการจะจบเรื่องจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่แบบพักรบชั่วคราวอะไรแบบนั้นแล้วการที่เพจเขาได้โพสต์ข้อความขออภัยคุณหนุ่มกรรชัยตามที่ตกลงกันไว้ แล้วต่อมาก็ยังโพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมถึงความรู้สึกที่ดีต่อกันอีก อันนี้มันยิ่งตอกย้ำบรรยากาศของการประนีประนอม แล้วก็ความพยายามที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งไปข้างหน้าอย่างแท้จริงครับผม
อื แต่ดิฉันกลับมองว่าบริบทมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นนะคะ คือสิ่งที่ทำให้ดิฉันเอนเอียงไปทางการยุติคดีตามเงื่อนไขมากกว่าเนี่ย ก็คือข้อมูลที่ปรากฏออกมา ซึ่งมันชี้ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในกระบวนการไกล่เกลี่ยคดีหมิ่นประมาทที่คุณหนุ่มกรรชัยเป็นโจทก์ฟ้องร้องนะคะ คือมันหมายความว่าเป็นการเจรจาเพื่อยุติคดีก่อนที่ศาลจะตัดสิน ไม่ใช่การที่อยู่ดีๆทั้งสองฝ่ายนัดคุยกันเองโดยสมัครใจตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็มีข้อมูลจากแหล่งข่าวภายนอก อย่างเช่นเพจท่านเป่า ซึ่งแม้ว่าทางนิรมิตเทวาจุติเขาจะไม่ยอมรับเพจนี้ แต่ข้อมูลที่ออกมามันก็นำเสนอภาพที่สอดคล้องกันว่า มันมีเงื่อนไขสำคัญที่คุณหนุ่มกรรชัยยื่นไป คือเขาจะยอมถอนฟ้อง หากทางนิรมิตเทวาจุติเนี่ยลงข้อความขอโทษตัวเขาแล้วก็รายการโหนกระแส ตามเนื้อหาที่ได้ตกลงกันไว้ ดังนั้นเนี่ยการโพสต์ขออภัย มันจึงอาจจะไม่ใช่การกระทำที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจอันดีโดยอิสระนะคะ แต่มันดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงแลกเปลี่ยน ที่จำเป็นต้องทำเพื่อยุติคดีมากกว่า นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีข้อสังเกตจากเพจดังกล่าวด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมมองหนึ่ง ที่ว่าการใช้คำว่าปรับความเข้าใจเนี่ยอาจจะเป็นการเลือกใช้ถ้อยคำเพื่อ รักษาภาพลักษณ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวออกมา การมองแบบนี้มันทำให้เห็นแรงจูงใจที่อาจจะซับซ้อนกว่าแค่การปรับความเข้าใจกันจริง ๆ ก็ได้ค่ะ
ครับผมเข้าใจประเด็นเรื่องบริบททางกฎหมายนะครับ แต่ผมคิดว่าเราอาจจะ มองข้ามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงไปหรือเปล่า คือการที่กระบวนการมันเริ่มต้นในศาลหรือว่ามีการไกล่เกลี่ยเข้ามาเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะไม่ใช่การปรับความเข้าใจนี่ครับ ใช่ไหมครับ ในเมื่อทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้ ผ่านทนายความ แล้วก็ตัดสินใจยุติความขัดแย้งทั้งหมด การใช้คำว่าปรับความเข้าใจในแถลงการณ์ของนิรมิตเทวาจุติเนี่ย จึงน่าจะสะท้อนถึงสภาวะสุดท้ายที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับร่วมกันแล้วก็คือการจบเรื่อง แล้วก็เดินหน้าต่อ แม้ว่ามันจะมีเงื่อนไขอย่างเช่นการโพสต์ขอโทษ อันนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาต่อรองเพื่อให้ได้ข้อยุติที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ ซึ่งการเจรจาเพื่อหาทางออกร่วมกันแบบนี้ มันก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการปรับความเข้าใจใช่ไหมครับ คือเข้าใจตรงกันว่าจะยุติเรื่องนี้ด้วยวิธีนี้นะ
แต่ดิฉันกลับมองว่าคำว่าปรับความเข้าใจในสถานการณ์แบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ภาพของพลวะทางอำนาจที่เกิดขึ้นจริงในการไกล่เกลี่ย มันดูเบลอๆไปนะคะ การเรียกว่ายุติคดีตามเงื่อนไขเนี่ยมันให้ภาพที่ตรงไปตรงมามากกว่าค่ะ เพราะมันชี้ชัดเลยว่าเรื่องนี้มีพื้นฐานมาจากการดำเนินงานทางกฎหมาย ซึ่งมันก็มีฝ่ายโจทก์คือคุณหนุ่มกรรชัย แล้วก็ฝ่ายจำเลย คือทางนิรมิตเทวาจุติ แล้วมันก็มีเงื่อนไขที่ฝ่ายจำเลยต้องปฏิบัติตามเพื่อให้ฝ่ายโจทก์ยอมถอนฟ้อง การใช้คำว่าปรับความเข้าใจมันอาจจะฟังดูดีกว่า สบายใจกว่าก็จริง แต่มันอาจจะไม่ได้สะท้อนความจริงที่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่งอยู่ในสถานะที่ ต้องยอมทำตามเงื่อนไขเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงทางกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ การยอมทำตามเงื่อนไขมันไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งเสมอไปนะคะ อาจจะเป็นแค่การยอมรับสถานการณ์เพื่อตัดปัญหาเท่านั้นเอง มันมีความเป็นแบบ transactional หรือการแลกเปลี่ยนที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่นะคะ
อือหือ แต่ว่าการโพสต์ข้อความขออภัยล่ะครับ การที่ทางเพจเขา ยอมทำตามข้อตกลงในส่วนนี้เนี่ย มันก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบอย่างหนึ่งแล้วก็แสดงให้เห็นถึงการให้ความร่วมมือเพื่อให้เรื่องมันยุติใช่ไหมครับ คือไม่ว่าจะด้วยเหตุผลเบื้องลึกอะไรก็ตามนะ แต่การกระทำที่ออกมาคือการทำตามสิ่งที่ได้ตกลงกันไว้ ซึ่งนี่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญของการประนีประนอม แล้วก็การหาทางออกร่วมกันนะครับ
ค่ะ แต่นั่นคือประเด็นที่ดิฉันมองต่างออกไปนิดนึงค่ะ คือการขออภัยครั้งนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขที่ชัดเจนมากๆเลย คือเป็นการแลกกับการถอนฟ้องคดีหมิ่นประมาท มันก็เลยมีน้ำหนักไปในทางที่เป็นการกระทำที่ จำเป็นภายใต้แรงกดดันทางกฎหมายมากกว่าที่จะเป็นการแสดงความสำนึกผิด หรือความเข้าใจอย่างแท้จริงจากใจ เหมือนเป็นการจ่ายราคาเพื่อให้คดีมันจบลงอะค่ะ ข้อตกลงที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ ก็ยังระบุชัดเจนถึงรายละเอียดนะคะ เช่น ต้องโพสต์ข้อความตามที่กำหนด แล้วก็ต้องปักหมุดโพสต์นั้นไว้นานถึง 30 วัน อันนี้มันคือเงื่อนไขเชิงปฏิบัติที่ต้องทำ ไม่ใช่การแสดงออกโดยสมัครใจที่เกิดจากความรู้สึกเสียใจล้วนๆ ลักษณะของการแลกเปลี่ยนมันชัดเจนมากค่ะ การทำตามเงื่อนไขแบบนี้มันไม่เท่ากับการปรับความเข้าใจกันในความหมายที่ลึกซึ้งเสมอไปหรอกค่ะ
อืม แล้วเรื่องความน่าเชื่อถือของแหล่งข้อมูลล่ะครับ คือเราควรจะให้น้ำหนักกับข้อมูลจากเพจท่านเปา ซึ่งเป็นบุคคลที่ 3 แล้วก็ ถูกทางนิรมิตเทวาจุติเขาโจมตีว่าเป็นเพจอวตารแล้วก็กล่าวหาว่าบิดเบือนข้อมูลเนี่ยมากกว่าแถลงการอย่างเป็นทางการจากคู่กรณีโดยตรงจริงๆเหรอครับ การที่เราไปยึดถือข้อมูลจากแหล่งที่ไม่ใช่คู่กรณีโดยตรงแบบนี้ มันอาจจะทำให้เราหลงไปจากเจตนาที่แท้จริงที่คู่กรณีเขาพยายามจะสื่อสารออกมา ซึ่งก็คือพวกเขาได้ปรับความเข้าใจกันแล้วนะครับ
คือดิฉันไม่ได้เสนอว่าเราต้องเชื่อเพจท่านเปาทุกคำนะคะ แต่คิดว่าข้อมูลที่เขานำเสนอออกมาเนี่ย มันให้คำอธิบายที่เป็นไปได้ และค่อนข้างสอดคล้องกับรูปแบบการยุติคดีหมิ่นประมาทโดยทั่วไป ที่มักจะมีการไกล่เกลี่ยแล้วก็ตั้งเงื่อนไขในลักษณะนี้นะคะ การที่คุณหนุ่มกรรชัยในฐานะโจทก์ยอมถอนฟ้อง เพื่อแลกกับการได้รับคำขอโทษแล้วก็เงื่อนไขอื่นๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตามปกติในกระบวนการยุติธรรมทั้งทางแพ่งและอาญาด้วยซ้ำไปนะคะ ที่น่าสนใจคือ การที่เพจนิรมิตเทวาจุติออกมาตอบโต้ เพจท่านเปาอย่างค่อนข้างแข็งขันเนี่ย ในอีกมุมหนึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำว่ามันมีมุมมองที่ขัดแย้งกันอย่างชัดเจนเกี่ยวกับธรรมชาติที่แท้จริงของข้อตกลงนี้นะคะ มันไม่ได้พิสูจน์ว่าเพจท่านเปาผิดเสมอไป แต่อาจจะชี้ให้เห็นว่ามันมีบางแง่มุมของการตกลง ที่ทางนิรมิตเทวาจุติอาจจะไม่ต้องการให้ถูกตีความในแบบที่เพจท่านเปานำเสนอออกมาก็เป็นได้นะคะ มันยิ่งทำให้เราต้องพิจารณามากขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ แต่ถ้ามองไปที่การสื่อสารหลังจากนั้นล่ะครับ การที่เพจนิรมิตเทวาจุติ เขาเลือกที่จะจบแถลงการชี้แจง ด้วยการอวยพรให้คุณหนุ่มกรรชัยมีสุขภาพแข็งแรง หายป่วยโดยเร็ว อันนี้จะตีความยังไงครับ มันไม่ถือเป็นสัญญาณบ่งชี้หรือครับว่า ความขัดแย้งมันได้คลี่คลายลงไปในระดับความรู้สึกแล้วจริง ๆ แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกเชิงบวกหลงเหลืออยู่บ้าง ตามที่เขาอ้างว่า ทั้งสองฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่ดีต่อกันไม่มีข้อขัดแย้ง หรือปัญหาใด ๆ ต่อกันอีกต่อไป ถ้ามันเป็นเพียงแค่การทำตามเงื่อนไขทางกฎหมายแบบแห้งๆเนี่ย จะต้องมีการแสดงท่าทีแบบนี้ปิดท้ายทำไมครับ
ของกลยุทธ์การสื่อสาร เพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ดี หลังจากการยุติข้อพิพาทก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆเลยในการจัดการความขัดแย้งที่อยู่ในความสนใจของสาธารณชนนะคะ การแสดงออกเชิงบวกแบบนี้ มันไม่ได้ขัดแย้งโดยตรงกับข้อเท็จจริงที่ว่าการยุติคดีอาจจะมีแรงจูงใจหลักมาจากเงื่อนไขทางกฎหมาย มันอาจจะเป็นแค่ความพยายามที่จะปิดฉากเรื่องราวให้ดูราบรื่นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วถ้าเราเชื่อมโยงกลับไปที่มุมมองเรื่องการรักษาภาพลักษณ์ หรือรักษาหน้า หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยมีท่าทีที่ค่อนข้างแข็งกร้าวมาก่อนเนี่ย การแสดงความรู้สึกดีๆ แบบนี้ ก็อาจจะถูกตีความว่าเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามนั้นได้เหมือนกันค่ะ มันไม่ได้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนในตัวเองที่จะพิสูจน์ว่าเป็นการปรับความเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง หรือมีความรู้สึกที่ดีต่อกันจริง ๆ เสมอไปนะคะ
ครับ โดยสรุปแล้วนะครับจากมุมมองของผมเนี่ยแม้จะยอมรับว่ามีกระบวนการทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน แล้วก็มีเงื่อนไขที่ต้องปฏิบัติตามในข้อตกลง แต่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายที่สำคัญเนี่ยคือการที่ทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงร่วมกันได้ สามารถยุติคดีความทั้งหมด แล้วก็เลือกที่จะสื่อสารต่อสาธารณะ โดยใช้คำว่าปรับความเข้าใจ ซึ่งผมยังคงมองว่านี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของการคลี่คลายความขัดแย้ง แล้วก็เป็นความพยายามที่จะก้าวต่อไป โดยไม่ติดค้างเรื่องบาดหมางในอดีตครับ
ค่ะ ส่วนที่ฉันก็ยังคงให้น้ำหนักกับการพิจารณาบริบททางกฎหมาย ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการไกล่เกลี่ยครั้งนี้นะคะ แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนในข้อตกลงทำให้การมองว่านี่คือการยุติคดีตามเงื่อนไข มีความสมเหตุสมผล แล้วก็สะท้อนภาพรวมได้ครอบคลุมกว่าค่ะ การใช้คำว่าปรับความเข้าใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำที่ทางนิรมิตเทวาจุติเลือกใช้เอง ก็อาจจะเป็นการเลือกใช้ถ้อยคำเพื่อการสื่อสารให้ดูประนีประนอม หรือเพื่อรักษาภาพลักษณ์ แต่ในมุมมองของดิฉัน มันอาจจะไม่ได้สะท้อนกระบวนการแล้วก็พลวัตที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมดอย่างครบถ้วนค่ะ
ครับ การที่เรามีมุมมองที่แตกต่างกันต่อบทสรุปของเหตุการณ์เดียวกันนี้เนี่ยก็ยิ่งชี้ให้เห็นนะครับว่าการตีความถ้อยคำและการสื่อสารเกี่ยวกับการยุติความขัดแย้ง โดยเฉพาะในกรณีที่มันอ่อนไหวแล้วก็เป็นที่สนใจของสาธารณะเนี่ยมันมีความซับซ้อนในตัวเอง ไม่น้อยไปกว่าตัวความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลยทีเดียวนะครับ การเข้าใจว่าทำไมฝ่ายหนึ่งถึงเลือกใช้คำแบบหนึ่ง แล้วอีกฝ่ายหรือผู้สังเกตการตีความไปอีกแบบหนึ่ง ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในตัวมันเองครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้นะคะ จะช่วยให้ผู้ฟังได้เห็นภาพจากหลาย ๆ มิติมากขึ้น แล้วก็สามารถนำข้อมูลแง่มุมต่าง ๆ ไปพิจารณาต่อยอดได้ด้วยตนเองนะคะ แน่นอนว่ามันยังมีรายละเอียดแล้วก็ประเด็นปลีกย่อยอื่น ๆ ที่น่าสนใจให้ค้นหาเพิ่มเติม จากข้อมูลต้นทางที่เปิดเผยต่อสาธารณะต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามมุมมองต่างค่ะ